ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ลือแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเป็นเงินสด เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงิน 1.22 แสนล้านบาท ด้านเผ่าภูมิบัตร ต่อปรับ รูปแบบใหม่แจงรอความชัดเจนจากครม.ชุดใหม่ก่อน เว็บไซต์รายงานถึงเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ยังคงเดินหน้าต่อสอดคล้องกับที่นาย จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เคยให้ สัมภาษณ์ไว้ก่อน เงินดิจิทัลวอลเล็ตมีทางไป และมีทางออกที่ดี แต่ขอยังไม่เปิดเผยรายละเอียด ขอให้ขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อย ก่อนแล้วจะแจ้ง ให้ทราบ ก่อนจะ แถลงครั้งเดียว นอกจากนี้เว็บไซต์ ยังระบุด้วยว่าการเดินหน้า โครงการ เงินดิจิทัลวอลเล็ตจะมีการปรับเงื่อนไขเบื้องต้นโดยแจกเงินให้กลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียนไว้ก่อนเป็นอันดับแรก วงเงิน 1.22 แสนล้านบาทตามที่สภาเห็น ชอบอนุมัติ งบประมาณ เพิ่มเติม 1.22 แสนล้านบาท มาใช้ดำเนินโครงการซึ่งเป็นการแจกเงินสดผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 10,000 บาท ครั้งเดียวไปเลย เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ต้องการความช่วยเหลือ จากภาค รัฐ ก่อน ด้านนายเผ่าภูมิ โรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกรณีที่มีการกระแสข่าวว่าโครงการ เงินดิจิทัล 10,000 บาท ดิจิทัลวอลเล็ตที่จะมีการปรับปรุงแบบ เป็นเงินสด ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ก่อนนั้นว่าตนไม่ทราบเรื่องดังกล่าว ขอให้รอการแต่งตั้งครม.ชุด ใหม่ก่อนเพื่อความชัดเจน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ